สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรสุขูสุขคนครับผม มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิงกล้วยหอมทองครับผม อายุของเขา3 เดือนแล้วครับ โคนเริ่มลอยแล้วครับ นี่ครับ มาเบิงเลยครับ อาการ โคนลอยครับผมนี่ครับ สังเกตเบิง โคนต้นของเขาครับ จะอวบอ้วนขึ้นมาทันทีครับ รากฝอยครับ รากออกหากินครับ นี่ครับ มองเห็นรากออกหากินเลยครับ แบบนี้เนาะครับเราต้องกบโคนครับผม ข้อดีของการกบโคนเนาะครับ ก็คือ เฮ็ดให้ลำต้นของเขานี่ครับ นี่ครับ อวบอ้วนครับผม และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน่อเขาครับ ก็สิออกมาหลายเพื่อที่เฮา นำหน่อของเขานะครับ ไปขยายพันธุ์อีกที่หนึ่งครับผม นี่คือข้อดีของการกบโคนครับผมหนึ่ง ก็คือช่วยให้ ลำต้นของเขานะครับอวบอ้วนครับผม สองก็คือ ช่วยให้หน่อของเขานะครับ เกิดหลายเพื่อที่เฮานะครับ นำหน่อของเขาครับ ไปขยายพันธุ์ครับผมมาครับอันนี้ผมสิพามากบโคนผม นี่ครับ นี่ครับเข้ากบโคนไว้เลยครับ นี่ครับกบไว้เลย นี่ครับเข้ากบโคนไว้เลยครับ นี่ครับ กบโคนไปรอบๆ เพื่อที่ให้เขาได้หากิน แบบสะดวกครับผม กบโคนไว้ครับ นี่ครับอาการ โคนลอยครับผม นี่ครับเขากบโคนไว้บัดนี้นอก็จะออกมาย่างหลายเลยล่ะครับบัดนี้ นี่ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วครับก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับ